จะขอยกพระอภิธรรมคัมภีร์ในพระไตรปิฎกให้ได้พิจารณาว่า เพราะเหตุเช่นไรการลงองค์พระธรรมนั้น พ่อต้นจึงให้ครูบาอาจารย์อาวุโสต้องลงองค์ณธรรมธาตุ ธาตุดินตั้งไว้ก่อนลง องค์อื่นๆ อันมีเนื้อความเกี่ยวกับปฐวีธาตุดังนี้ อันหนึ่งปฐวีธาตุนี้ เป็นที่ตั้งเป็นที่อาศัยของรูปอื่นๆ เหมือนแผ่นดินกับสิ่งอื่นๆ ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ถ้าไม่มีแผ่นดินเสียแล้ว สิ่งต่างๆ ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ก็ดำรงอยู่ไม่ได้ ปฐวีธาตุก็เช่นเดียวกัน ถ้าไม่มีปฐวีธาตุเสียแล้ว รูปร่างสันฐาน สีสันวรรณะ เสียง กลิ่น รส สัมผัส ก็ปรากฏขึ้นไม่ได้ คำว่าปฐวีธาตุหรือปฐวีรูป เป็นรูปปรมัตถ์ที่มีลักษณะแข็งหรืออ่อน ซึ่งมีลักขณาทิตุกะดังนี้ 1. มีความแข็งเป็นลักษณะ 2. มีการทรงอยู่เป็นกิจ 3. มีการรับไว้เป็นผล 4. มีธาตุทั้งสามที่เหลือเป็นเหตุใกล้ ที่ว่าปฐวีธาตุมีความแข็งเป็นลักษณะนั้น เพราะว่าถ้านำไปเปรียบกับธาตุอื่นแล้ว ธาตุดินนี้มีสภาพแข็งกว่าธาตุอื่นในลักขณาทิตุกะ จึงแสดงว่า ปฐวีมีความแข็งเป็นลักษณะเท่านั้น ไม่ได้กล่าวถึงความอ่อนด้วย แท้จริงความอ่อนก็คือความแข็งมีน้อยนั่นเอง นอกจากปฐวีธาตุแล้ว รูปอื่นๆไม่สามารถทำให้ความแข็งหรือความอ่อนปรากฏขึ้นแก่การสัมผัสถูกต้องได้ วัตถุใดมีปฐวีธาตุมากก็แข็งมาก วัตถุใดมีปฐวีธาตุน้อยก็แข็งน้อย จึงรู้สึกว่าอ่อน ปฐวีธาตุ ธาตุดิน แบ่งออกเป็น4ประเภทคือ 1. ลักขณะปฐวี หรือปรมัตถปฐวี คือปฐวีธาตุที่เป็นปรมัตถะ มีคำอธิบายว่า ปฐวีธาตุเป็นธาตุปรมัตถะชนิดหนึ่ง ซึ่งมีลักษณะแข็งหรืออ่อน เรียกว่าธาตุดิน และธาตุดินในที่นี้หมายถึงธาตุดินที่เป็นปรมัตถ์ คือมีลักษณะแข็งหรืออ่อน ไม่ใช่ดิน ที่เรามองเห็นอยู่นี้ ดินที่เรามองเห็นกันอยู่นี้เป็นดินโดยสมมุติ ไม่ใช่ดินโดยปรมัตถ์ ดินโดยปรมัตถ์ที่เรียกกันว่าปฐวีธาตุนั้น จะต้องหมายถึงลักษณะที่ปรากฏทางกายประสาท เมื่อมีการกระทบเกิดขึ้น ความแข็งหรืออ่อนนั้นแหละเรียกว่าปฐวีธาตุ เราได้กระทบกับปฐวีธาตุ ปฐวีธาตุนี้มองเห็นไม่ได้แต่กระทบได้ การที่เรามองเห็นนั้นเป็นการเห็นธาตุต่างๆรวมกันเป็นปรมาณู และหลายๆปรมาณูรวมกันเป็นกลุ่มเป็นก้อน เป็นแท่งเป็นชิ้น และปรมาณูที่รวมกันนั้นก็ทึบแสง คือแสงผ่านทะลุไปไม่ได้ จึงปรากฏเห็นเป็นสีต่างๆ เรียกสีต่างๆที่เห็นนั้นว่า รูปารมณ์ ถ้าปรมาณูที่รวมตัวกันเป็นกลุ่ม แสงผ่านทะลุได้ก็จะไม่ปรากฏเห็นเป็นสีต่างๆ เราก็จะไม่สามารถมองเห็นได้ เพราะฉะนั้น ปฐวีธาตุหรือปฐวีรูปจึงมองไม่เห็นแต่กระทบได้ และปฐวีธาตุหรือปฐวีรูปนี้ รู้ได้ด้วยกายประสาทเท่านั้น รู้ด้วยประสาทอื่นๆไม่ได้ การที่เรามองเห็นสิ่งต่างๆแล้วรู้ว่าสิ่งนั้นอ่อน สิ่งนั้นแข็ง เป็นการรู้โดยการคิด นึก ไม่ใช่โดยความรู้สึก การรู้โดยการคิดนึกนั้น เป็นการรู้โดยอาศัยอดีตเคยกระทำมาแล้ว เคยรู้มาแล้วว่าแข็งหรืออ่อน เท่ากับเอาความจำในอดีตมาตัดสินการเห็นในปัจจุบัน ที่จริงแล้วความแข็งหรืออ่อน รู้ไม่ได้ด้วยการดู แต่รู้ได้ด้วยการสัมผัสทางกาย เรียกว่า โผฏฐัพพารมณ์ ดังนั้น ปฐวีธาตุนี้จึงมีลักษณะแข็ง ถ้าวัตถุสิ่งใดมีปฐวีธาตุมากเป็นประธานแล้ว ก็จะปรากฏเป็นแข็งมาก เช่นเหล็ก หิน ไม้ ตะกั่ว ทอง เป็นต้น และถ้าวัตถุสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีปฐวีธาตุเป็นส่วนน้อย ความแข็งก็จะปรากฏน้อย และเมื่อสัมผัสก็จะรู้สึกว่าอ่อน เพราะความแข็งปรากฏน้อยจึงรู้สึกว่าอ่อน ฉะนั้นธรรมชาติที่กระทบด้วยกายประสาทแล้วมีความรู้สึกว่าแข็งหรืออ่อน จัดเป็นปฐวีธาตุทั้งสิ้น เพราะนอกจากปฐวีธาตุแล้ว รูปอื่นๆก็ไม่สามารถทำให้เกิดความรู้สึกแข็งหรืออ่อนได้ อนึ่งปฐวีธาตุนี้เป็นที่ตั้งเป็นที่อาศัยของรูปอื่นๆ เหมือนแผ่นดินกับสิ่งอื่นๆ ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ถ้าไม่มีแผ่นดินเสียแล้วสิ่งต่างๆ ทั้งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต ก็ดำรงอยู่ไม่ได้ ปฐวีธาตุก็เช่นเดียวกัน ถ้าไม่มีปฐวีธาตุเสียแล้ว รูปร่างสันฐาน สีสันวรรณะ เสียง กลิ่น รส สัมผัส ก็ปรากฏขึ้นไม่ได้ ปฐวีธาตุอาศัยธาตุที่เหลืออีก3เป็นปัจจัย คือ 1. มีอาโปธาตุเกาะกลุ่ม 2. มีเตโชธาตุตามรักษา 3. มีวาโยธาตุกระพือกระพัด ปฐวีธาตุประเภทที่สอง สสัมภาระปฐวี คือสัมภาระของดิน หรือสุตตันตปฐวี หรือสัมภาระต่างๆที่ประชุมรวมกันอยู่เรียกว่าดิน กล่าวตามนัยแห่งพระสูตรแบ่งออกเป็นสองอย่างคือ 1. อัจฉติกปฐวี ธาตุดินภายใน หมายถึงธาตุดินอันเป็นส่วนประกอบของร่างกายของเราและสัตว์ทั้งหลาย โดยเอาอาการ 32 มาสงเคราะห์เป็นธาตุดิน 20 ได้แก่ ผมขนเล็บฟันหนัง เนื้อ เอ็นกระดูก เยื่อในกระดูก ม้าม ปอด มันสมอง หัวใจ ไส้ใหญ่ ตับ ไส้น้อย พังผืด อาหารใหม่ ไต อาหารเก่า สสัมภารปฐวี อย่างที่สองคือ พาหิรปฐวี ธาตุดินภายนอก หมายถึงธาตุดินอันเป็นส่วนประกอบที่มีอยู่ในสิ่งที่ไม่มีวิญญาณ มีอยู่มากมายเหลือที่จะคณานับได้ ยกตัวอย่างเช่น ก้อนดิน พื้นดิน แผ่นดิน ก้อนหิน กรวดทรายโลหะต่างๆ แก้วแหวนเงินทองตะกั่วเป็นต้น รวมไปถึงดินที่เป็นอารมณ์ของกสิณที่เรียกว่าปฐวีกสิณ หรืออารมณปฐวี ปฐวีธาตุประเภทที่สาม กสิณปฐวี หรืออารมณปฐวี คือดินที่เป็นนิมิตทั้งปวง ได้แก่ดินของบริกรรมนิมิต ดินของอุคคหนิมิต ดินของปฏิภาคนิมิต ปฐวีธาตุประเภทที่สี่ คือปกติปฐวี หรือสมมุติปฐวี คือดินตามปกติที่เรียกว่าดิน ได้แก่พื้นแผ่นดินตามธรรมดา ที่ทำเรือกสวนไร่นาเป็นต้น ฉะนั้นท่านจะเห็นได้ว่า มักจะมีคำกล่าว ที่ว่า ในคิริมานนทสูตร หากจะรู้ได้ว่าจิตนิพพานแล้วนั้นไซร้ท่านก็จะเปรียบเทียบกับ ธาตุดิน คือ ทำใจให้หนักแน่นเหมือนแผ่นพื้นพระธรณี นั่นคือจิต เข้าใกล้สภาวะนิพพานแล้ว จบ การบรรยายธรรม เผยแพร่โดยเพจสายเอกแห่งกุศล สายสัญญาบารมี ณ วิถีแห่งบัวบานโดยอาจารย์เต้